ต้องดองเลย อืมเราไม่เลย มีแต่คนทักมา
อืม
พีเคมันไม่มีคนไทยคนก็รับขึ้นพีเค มีแต่ต่างชาติ
เรียก energy ก่อน
หืม
Bluetooth connected.
เรียก energy ก่อน จะรอไออุ่นจากไกลกันหนอถึงไม่แต่งงานยามหนาวน้องรัก
ถ้าหลับมาอยู่ใกล้ๆหู
อย่างไร หรือเอาหมอนข้างมาแนบอกหรือเธอจะนั่งพิงไฟนี่ถามจากใจ หนุ่มโสดอย่างฉัน มารับไออุ่นจากอกฉันไหมจะได้ไม่หนาวฉันหนุ่มเธอสาวยามหนาว
ฮะไปไหน มันจะฟังไทยเราอะ
ไม่ไหว
ไปดูหรือยังจ๊ะคลิป
มีคู่ดีกว่าแม่คุณนายอย่าเฉยเลยนั่น กันไปนะ ตามหน่อยคนสวยหากว่าหนาวกาย
อืมอืม
<laughs> อบอุ่นเศรษฐีหรืออกหนุ่มคนมีดาวอกหนุ่มชาวนานี้เราสนหรือเปล่าแม่คุณ
โอ้ ยจำพอละบ้านกูฝนไม่ตก
ถึงใจหรือไงคนสวยได้อยู่นาน
ที่มีตื่น
คงไม่อยากให้ชายไหนกอดยอมเป็นสาวแก่เลยแม
ตัว่เด็กตัวเด็ก
คุณ
อันนี้ตัวเตตัวแต่งหรือยังตัวยัง ตัวไหนแต่ง
แต่งอะไรอ่ะ
ตัวสุก ปิดก่อนดิไอ้ไอ้นี่ไงไง อืมไม่เติม ฮัลโหล เออ แจ้งแล้วก็บอกกูพูดอยู่เมื่อกี้ว่าตรวจวันที่เก้าที่สิบ แจ้งแล้วก็บอกทำไม โอ้ยตรวจไหม เป็นอะไร ตรวจไหม เป็นอะไร กูพูดเมื่อกี้กูบอกให้มึงบอกเขาใช่ไหมว่าจะตรวจวันที่เก้าที่สิบกูบอกแล้วว่าอย่าใช้ไลน์โทรมันไม่รู้เรื่องเมื่อกี้กูบอกให้มึงบอกเขาใช่ไหมว่าจะตรวจวันที่เก้าที่สิบกูบอกแล้วว่าอย่าใช้ไลน์โทรมันไม่รู้เรื่อง อ้าวคือปิดเสียงเลย
เสียงไหน ปีไหน ไม่ปีไหน สวัสดีทุกคนทุกท่านของกูกับไลน์คือกัน
ที่ ก็ได้ยินเขาพูดไหมตอนมาโทรทีแรกเขาบอกว่าเออมันยังถามว่า
ดี
ตรวจไหม
มัน
แล้วชอบโทรไลน์เนี่ยกู
แกล้งมันแกล้ง
โอ้ยบอกอย่าเข้าอย่าเข้าใจค่ะ พี่ฝนคือผู้รู้จักกฎกติกาเนี่ยเดี๋ยวนี้
อบอุ่นเศรษฐีหรืออก
โอ้ยปรับซะเนาะ
คนมีดาว อกหนุ่มชาวนานี้เรา สนหรือเปล่าแม่คุณ
จะไปดิ
ไม่นึกถึงใครหรือไงคนสวยถึงได้อยู่นาน
งอนพี่ฝน ใจส้มอย่าพาใจส้ม มีเท่าไหร่เอามาเลยนะ ใจส้มน่ะ
ยอมเป็นสาวแก่เลยแม
เขาจะให้ส่ง่พี่
คุณ จากใคร กันหนอ
ใช้ feel นี้เหมือนเป็นตัวเองยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
ฟิลอะไร
เขาเสียใจค่ะไม่ได้กินฉันหรอกค่ะ พี่ฝนดู ให้แกสวัสดีให้เรียบร้อยเดี๋ยวแกก็ด่าว่าเครื่องแกค้างอีก ให้แกสวัสดีให้เรียบร้อยก่อน ก็แกบอกว่าเครื่องแกค้างทุกครั้งอ่ะ สรุปตัวนี้ใช่ไหมใช่ ลี่มีอะไรจะบอก ไอ้ลี่ ป้าไปบอกว่า เอ้าแล้วเอาใครขึ้นมา
เป็นอย่างนวลน้อ
เอาใครขึ้นมาทำไมวะ
ง อย่ามองไปน้องเจ้า เป็นนางจังนังกอดเอา
บอกว่าถ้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 าเอลลี่อยู่แหละงูเราเดี๋ยวเราค่อยปล่อยให้เอลลี่ออกไปก่อนแล้วค่อยปล่อย
เอาแต่เจ้า บอกอ้ายดังดู เกียดอีหยังจึงมีน้ำตา ยังยังกันดาสองแขนประมา ตอบน้อง เศร้าต่อนวลน้อง
เชิญละได้เชิญละได้
อย่าร้องไปเลยน้องเจ้า
เอาใครเชิญ
กลับ ไปว่า
ใครกูนี่แหละใครเชิญในตู้ขึ้นมาวะ
ไอ้พอเบิ่งออกปัญหาหัวใจ บ่มีหยังต่อ
ใช่เหรอ
เขาดำเจ็บช้ำใจน้อง จังมานั่งไออยู่ข้างกอ
กูเชิญมึงเหรอกู ดีแม่
ไผ่
โอ๊ย
ขอเป็นตัวแทน จะกล่าวได้บ่ ถ้าบ่
ไหน เป็นไง
คือต่อ ผู้บ่าวคนนั้น
พี่มีนดูคลิปยัง
เพียงแค่ผ่านทนวัน แล้วกลับไปหาคนนั้นเขาคงไม่ว่า
พี่บูมไปดูพี่บูมไปดู
อะไร อย่าร้องไปเลยน้องเจ้า กลับไปเว้า
ฟ้าบอกว่ารอให้พี่ดี้ไปก่อน
ให้เขาเข้าใจ
ค่อยเอาขึ้น
เริ่มใหม่เถิดน้องอย่าร้องไปเลยตามไม่ ขันเข้าป่าเขาไหล ไปพิจารณา
เอาขึ้นมาแล้วก็ไม่พูดเนาะไอ้ไอ้ไอ้จอสามนี่
สวัสดีจ้า
วาย เตะลงได้ขึ้นมาแล้วก็ไม่พูด
อย่าเลยนวลน้อง อย่าร้องไปเลยน้องเจ้า ว่าไม่เถิดน้อง นงเยา กลับไปว่า ให้เขาเข้าใจ
ไม่เราสงสัยว่าเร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 าไม่ได้โกรธใครนี่หว่า
เริ่มใหม่เถิดน้องอย่าร้องไปเลยซ้ำไว้
กำลังสงสัยว่าใคร เครื่องนี้ก็อยู่นี่ก็เลยสงสัยว่าเครื่องไลฟ์ก็ยังอยู่นี่
ไปพิจารณา
ไม่ไม่สงสัยเฉยอีห่ามึงกูสงสัยว่าใครเป็นคนกด ไม่รู้ กำลังสงสัยว่าใครหลอนเราหรือเปล่า
อีกแค่สามบทเพลงได้แล้วจังเอามา
โหมันบอกว่าขอร้องสักสามเพลงถูก แม่จะทนฟังมันได้ไหมสามเพลงถูก เอาที่มีบอกขอลงก่อนแล้วกัน ฮะ อะไร งง แม่ว่าอะไรวะ โอ้แม่เพลงหนึ่งก็เห็นไหมล่ะเจ็บเลี้ยวหูอยู่นี่
เธอเดินเข้าสู่ประตู วิวาห์รอยยิ้มเต็มดวงใบหน้า
ร้องเหมือนชาวบ้านชาวช่องไปหรอกอ่ะ
น่าอิจฉา เสียจริงเหลือนา แขกเหลือมากมายหญิงชายนับได้เกือบพัน คำลงเขาคงสุขสันต์ ไม่ต้องบอกก็คงจะรู้ หรือเป็นทางผ่านให้เธอเท่านั้น
พี่มีเปิดให้ซีดีเลยยัง
รักกันแล้วไม่ได้กัน
ยังไม่ได้เก็บหรอ
สุดจะบันช้ำจนหด มีทางที่ไหน คนอยู่ไกลกว่าไปเชิดชู
มาแล้ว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 
อยู่ไกลเรายังไม่รู้
โอ้ใครแน่
ว่าคนรักเราจะแต่งงาน ตื่นตอนเช้า น้องสาวเอาข่าวมาบอก เราตกตะลึงแทบช็อก แล้วเธอไม่บอกเมื่อวาน ปล่อยให้ดีใจ
ฮะ
เหมือนแม่ไก่ได้จิกเท้าตาย
กูไม่รู้ว่ามึงแอปไหนกันแน่
รักนั้น มันเพียงลมลม เสียใจเสียหลักอกหักอ้างว้า
สวัสดีโมโม
ง หน้าตาไม่อยากจะละ
โมโมรักไล่หรือเปล่าโมโมรักไล่หรือเปล่าโมโม
อะไรคือหลักไล่ อะไรคือหลักไล่
โมโมมาไล่ดู โมโมมึงหลักไล่หรือเปล่าโม
ถามเขาว่าเขารู้ไหมหลักไล่คืออะไร
โมคนสีสะเก็ต
ศรีสะเกษไม่รู้จักหลักไล่หรอก
ใช่ป่ะ
ไอ้พวก
โม โมมึงศรีสะเกษใช่ป่ะ
บุรีรัมย์
ไปได้ไหมส่งดอกกุหลาบทำไม คาแรบ
ไม่ว่างคาไลท์
มึงนี่เนาะไม่ลงทุนอะไรเลยนะไอ้ลี่นะอะไรมึงก็ลงทุนแต่มึงไม่ลงทุนอันนี้ล่ะ
เกิดมาชาตินี้
ไป
มีบาปบุญ
เดี๋ยวไม่ทันเขานะ
แสนจะเจ็บช้ำในหัวใจให้หม่นหมอง สิ่งที่หวังพังทลายสิ่งที่หมายไม่สมปอง
เอานี้ดีกว่าวะมันจะได้กบ
แสนเศร้ามองในหัวใจ
มันจะได้ปกปิด
คู่สองเรานี้
ไปไหนแล้วอะ
มีแต่ช้ำน้องร้องควรคำทำให้พี่ใจหาย
Thank you thank you Rose Rose
จำจากกันแล้
ยายหนูหายไปไหนยายไม่สบายจ้าเสียงหาย
วแก้วตา จำจากลาแล้วแก้วใจ ที่ต้องจากไกล
ตอนนี้เราเราอยู่เรา
ไปจากกัน
คิดว่าเราอยู่ในบ้านพักคนชราแล้วกันเนาะ
เรา รักกันไม่ได้
โม
รักกันไม่ได้
โม
เพราะถูกผู้ใหญ่เกียดกัน
ไหวไหม โมไหวไหม
เก็บความจำไว้ในใจ เหมือนว่าเราตายจากกัน คิดว่าฝันพลันอับฟาง
คนละเรื่องเลย
เกิดไปชาติหน้าถ้าหากมี ขอสองเรานี้ อย่ามีใครกีดขวาง
อย่าไปเหงาอย่าไปเหงา
สิ้นหวังน้องน้องน้ำตา
เขาได้อย่าไปเหงา
ไว้ชาติหน้าเถิดน้องนาง
มันอดมันอดได้ไม่นานหรอกยายหลังมันป่วยมันเปื่อยได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวมันก็มา
จะสร้างรัก สอง เรา เพลงสุดท้ายเพลงสุดท้ายเลิกแล้ว
อีกเพลงหนึ่งสิไม่
เดเอเอ็นจีไม่มา
โมมึงเรียกเอเนจีแบบนี้มั่งดิโม
ผมจร รอนแรมจากทุ่งนามูล ทิ้งถิ่นดอกคูณเพราะความหนูน้อยต่ำต้อยเพียงดิน เอาเสียงสวรรค์ สร้างสรรค์ด้านศิลปิน เป็นนักร้องลูกทุ่งพลัดถิ่น หากินอยู่กับเสียงเพลง ขอแฟน เห็นใจผมด้วยสักคน ไอ้หนุ่มหน้ามนนักร้องคนจนจะกำบัน
จ้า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 
เลง ยามใดมีรัก
อะไรจ้า
สุขนักเมื่อรักฟังเพลงจะกล่อมกันแม่สาวแก้มเป่ง
อะไรบอกพี่คนนี้ คิดถึงยายเลยสิ
ร้องเพลง
เอ้าใครเตะไอโม่ไปมาโม่ไปไหนวะ
เพลงนี้ร้องจากใจฝากมา
อ๋อ
จากหนุ่มลูกทุ่งท้องนาพี่ป้านาช่วยโปรดเอ็นดู
เก็บไม่ได้หรอ
ลูกทุ่งคนยาก
จะมีเอาเยอะดิ แน่ มันมันเอาไปเท่าไหร่อ่ะ
ไปขายของกัน
มันเอาไปเท่าไหร่วะ ใคร อ๋อใช่ถ้ากล่องกล่องอันเนี้ยเยอะแต่ถ้ากล่องคอลัมน์น่ะไม่ไม่เยอะ
บอกแล้วเตือนแล้วน้องแก้วไม่ฟัง ไม่ลองทบทวนความหลังครั้งก่อนน้องไปเมืองหลวง
เกี่ยบุย
น้องลืมบ้านนา
แม่ฟังเพลงอยู่ข้างล่างกันแหละแม่อย่าขึ้นมาเลยเสียงดังเพื่อน
บอกว่าลาแล้วเมื่อกรุง
ฟังอยู่ข้างล่างก่อน
เจ็บใจจนถึงสวงเขาลวงก็เหลือนาน แก่แล้ววันนี้น้องพี่เปลี่ยนไป กับเคยคำเคยพูดไว้
จะเปิดแล้วนะครับ
ฝันไปขึ้นสวรรค์ พ่อแม่แก่ข้า
ป้า
ผูกคอตายใต้ต้นตาล น้อยใจเพราะความหวัง ดี กรุงเอ๋ยกรุงเท
ได้ไหมน่ะคอนเน่อ่ะ
พ เจ็บแล้วยังไม่พอถึงฆ่าตัวตายจะรอ
เต็มเดี๋ยวใช้ใช้กล่องนี้ดีกว่า
สาวนาที่คือ ศักดิ์ศรี ก็เออกันว่าแก้วนั้นเจ้า
คอนเน่ได้ป่ะ
เป็นคนดี กลับมาจะสิ้นชีวิต
คอนเน่อ่ะ
น้องนี้พ่อแม่อา
คนขอกล่องเมื่อกี้อ่ะ
วร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อย่าหลงอย่าไหลไปเลยสาวเมือง
เดี๋ยวเอาพอท่านดีกว่า
กรุงเทพนั้นเป็นเมืองฟ้าอย่าพิษสนอยู่ภายใน รสหวานแต่น้อง เขาหลอกให้น้องตายใจ จะเอาชีวิตเดิน
เอาได้แล้วเหรอ